ส่วนประเด็นต่อเนื่องหลังจากกกต.มีมติส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยยุบพรรคก้าวไกลตามมาตรา เก้าสิบสอง ของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองนะคะกรณีมีการกระทำที่เข้าข่ายล้มล้างการปกครองนะคะก็มาจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญก่อนหน้านี้ด้วย
ค่ะ
ที่บอกว่าเป็นประเด็นต่อเนื่องก็คือวันนี้นะคะก็มีคนไปยื่นที่กกต.เพิ่มเติมนะคะบอกว่าคือตอนนี้เนี่ยดูแล้วจากคำมติของกกต.ที่ออกมาที่จะไปยื่นยุบพรรคอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่พอ
ค่ะ
เขาบอกว่าน่าจะต้องไปยื่นให้ยุติการดำเนินงานการปฏิบัติหน้าที่
อ๋อ ในส่วนของพรรคก้าวไกลใช่ไหมคะ
จนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัยออกมาคนที่ไปยื่นก็คือนายสนธิญาสวัสดีนะคะวันนี้ไปยื่นหนังสือถึงกกต.บอกว่าอยากจะให้กกต.เนี่ยส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้ทางพรรคก้าวไกลหยุดการปฏิบัติหน้าที่จนกว่าจะมีคำวินิจฉัยในคดียุบพรรคให้เหตุผลแบบนี้ค่ะว่าถ้าไปดูพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองมาตรา เก้าสิบสาม ระบุเอาไว้คร่าวๆนะคะว่ากกต.นายทะเบียนพรรคการเมืองหรือว่าอัยการสูงสุดสามารถส่งคำร้องไปยังศาลรัฐธรรมนูญให้ยุบพรรคแล้วก็สามารถพ่วงเรื่องการขอให้พรรคการเมืองที่ถูกร้องเนี่ยยุติการดำเนินการใดๆไปก่อนได้ทำไมถึงไปให้กกต.ดำเนินการในลักษณะนี้คือคุณสนธิยาก็ย้อนไปในอดีตบอกว่าก็เพื่อให้มันเป็นบรรทัดฐานเดียวกัน
ค่ะ อืม
บรรทัดฐานเดียวกันที่ว่านี้ก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยสสของพรรคก้าวไกลก็เคยยื่นขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยวาระการดำรงตำแหน่ง แปด ปีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีในขณะนั้นแล้วก็พ่วงขอให้ยุติการปฏิบัติหน้าที่จนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัยโดยสส สี่สิบสี่ คนที่ร่วมลงชื่อแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ก็มีส่วนร่วมส่งคำร้องกรณีของพลเอกประยุทธ์เช่นเดียวกันซึ่งศาลก็มีคำสั่งให้พลเอกประยุทธ์ยุติการปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวเพราะฉะนั้นนะคะทางคุณสนธิยาบอกว่าเมื่อกกต.จะยื่นเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญยุบพรรคก้าวไกลก็ขอให้เสนอเรื่องให้พรรคก้าวไกลยุติการดำเนินการใดๆไปจนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัยถึงที่สุดค่ะ